หลายครั้งนะคะที่เราได้ยินข่าวเหตุการณ์ลืมเด็กไว้ในรถตามลำพังเป็นเวลานาน ก็ทำให้เกิดการสูญเสียครั้งสำคัญของครอบครัว ไม่ว่าคุณพ่อคุณแม่จะระมัดระวังเป็นอย่างดีแค่ไหน แต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ วันนี้นะคะจึงจะขอแนะนำการเอาตัวรอดเมื่อติดอยู่ในรถคนเดียว มาฝากคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณครูกันนะคะ เพื่อลดความสูญเสียและวิธีการเอาตัวรอดให้กับเด็กๆค่ะ 5 วิธีช่วยเด็กๆติดในรถที่พ่อแม่ควรรู้ ข้อแรกนะคะ ต้องตั้งสติให้ดี ไม่ว่าต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์ฉุกเฉินแบบใด สิ่งแรกที่ต้องทำคือต้องตั้งสติให้ดี เพราะหากไม่มีสติย่อมไม่สามารถแก้ไขปัญหาตรงหน้าได้นะคะ ทั้งยังอาจจะนำไปสู่ความสูญเสียที่คาดไม่ถึงอีกด้วยค่ะฉะนั้นเมื่อพบว่ามีเด็กติดอยู่ในรถนะคะ ก็ควรตั้งสติให้ดี แล้วก็ค่อยคิดวิธีแก้ปัญหาเพื่อช่วยเหลือ ข้อ 2 นะคะ รีบทุบกระจกเพื่อนำเด็กออกมาให้เร็วที่สุด เมื่อพบเด็กๆติดอยู่ในรถยนต์ ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพที่ตื่นหรือว่ายังหลับอยู่ การทุบกระจกเพื่อนำเด็กออกมาให้เร็วที่สุด ถือว่าเป็นวิธีการช่วยเหลือที่ดีแล้วก็รวดเร็วที่สุด เนื่องจากสาเหตุหลักๆที่เด็กๆเสียชีวิตเนี่ยไม่ใช่เพราะขาดอากาศหายใจนะคะ แต่เกิดจากอุณหภูมิความร้อนสูงที่อยู่ภายในตัวรถ โดยถ้าเด็กเนี่ยติดอยู่ในรถที่จอดกลางแดด 5 นาที อุณหภูมิจะสูงขึ้นจนเด็กไม่สามารถอยู่ได้ ยิ่งผ่านไป 10 นาทีร่างกายก็จะยิ่งแย่ และถ้าหากติดอยู่ในรถนานกว่า 30 นาทีขึ้นไป เด็กอาจจะหยุดหายใจได้ค่ะ และอวัยวะทุกอย่างก็จะหยุดทำงานจนถึงขั้นเสียชีวิตได้ ข้อที่ 3 นะคะนำเด็กๆไปนอนบนพื้นราบที่อากาศปลอดโปร่ง หลังจากช่วยเหลือเด็กออกมาได้แล้ว ให้รีบนำตัวเด็กไปวางบนพื้นราบบริเวณที่อากาศปลอดโปร่ง เพื่อให้ร่างกายของเด็กเนี่ยได้รับออกซิเจนเข้าร่างกายในปริมาณที่เพียงพอ ข้อที่ 4 นะคะ โทรแจ้งสายด่วน 1669 หลังจากช่วยเหลือเด็กติดในรถเบื้องต้นแล้ว ก็ให้รีบโทรไปเลยนะคะที่เบอร์ 1669 เบอร์สายด่วนของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติทันที เพื่อขอความช่วยเหลือแล้วก็ขอคำแนะนำในการดูแลเด็กเบื้องต้น ขณะรอเจ้าหน้าที่มายังที่เกิดเหตุ ข้อที่ 5 นะคะ ช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้น ซึ่งวิธีปฐมพยาบาลก็คือให้วางส้นมือข้างใดข้างหนึ่งไว้ตรงกลางหน้าอก ระดับราวนม แล้วใช้มืออีกข้างหนึ่งวางบนหน้าผากของเด็ก โดยพยายามให้หงายหน้าส่วนล่างขึ้นมาเพื่อเปิดทางเดินหายใจ จากนั้นเนี่ยกดลงบนหน้าอกให้ได้ระยะ 1/3 ของความลึกจากผิวหน้าอก ทำซ้ำไปจำนวน 30 ครั้งต่อเนื่องโดยไม่มีหยุด แล้วก็ให้ทำการปฐมพยาบาลไปจนกว่าเจ้าหน้าที่จะเข้ามาให้ความช่วยเหลือ แล้วก็นำเด็กส่งโรงพยาบาล เราได้รู้วิธีการช่วยเหลือเมื่อมีเด็กๆติดในรถแล้ว ต่อไปเรามาดูวิธีการสอนให้เด็กๆสามารถเอาตัวรอดได้เองเมื่อติดอยู่ในรถกันค่ะ ข้อแรกนะคะ สอนให้เด็กเปิดประตูรถ คุณพ่อคุณแม่ควรสาธิตวิธีการเปิดประตูรถให้ดูเป็นตัวอย่าง แล้วค่อยสอนให้เขาลองทำตามทีหลัง เพื่อให้เขาเนี่ยได้เกิดการเรียนรู้แล้วก็จดจำการปลดล็อกประตูรถ ว่าต้องกดปุ่มตรงไหนถึงจะเปิดประตูรถได้ ข้อ 2 นะคะ สอนให้เปิดปิดกระจกรถยนต์ นอกจากการเปิดประตูรถกันแล้วนะคะ ควรสอนให้เปิดกระจกรถ เพื่อให้ภายในรถเนี่ยได้มีอากาศถ่ายเทได้สะดวก แล้วก็หากติดอยู่ในรถที่ไม่มีการเปิดกระจกไว้ ย่อมทำให้เด็กมีโอกาสที่จะเสียชีวิตได้ เพราะสาเหตุก็คือการขาดอากาศหายใจ เราต้องฝึกให้เด็กกดสวิตช์เปิดปิดกระจกรถยนต์แบบระบบไฟฟ้า ด้วยการกดสวิตช์เปิดกระจกให้ดูเป็นตัวอย่าง แล้วก็ลองทำตาม ข้อที่ 3 นะคะ บีบแตรรถขอความช่วยเหลือ การบีบแตรให้เป็นจังหวะหรือว่านานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถือเป็นการสร้างความสนใจให้กับผู้คนรอบรถให้สังเกตเห็นถึงความผิดปกติ ก่อนเขาจะเข้ามาให้ความช่วยเหลือ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ เป็นข้อแนะนำดีๆจากทางเราค่ะ สามารถนำไปเป็นประโยชน์ในการเลี้ยงดูเด็กๆได้นะคะ เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆกันค่ะ